ช็อกเจ็บปวด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์โดนนอกใจ เหยียบศักดิ์ศรีผัวหัวหน้าวง มือที่สามกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาแฟนคลับช็อกแห่ส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กธิติวุฒิวารุณหรือบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลินสามีนักร้องหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทองหลังจากที่ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ประกาศเรื่องราวสุดช็อกถูกภรรยานอกใจสุดเจ็บปวดตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดระบายความในใจสุดอัดอั้นผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก โดยได้มีเนื้อหาใจความว่า
เหยียบย้ำศักดิ์ศรีกูคักแล้ว เห็นว่ากูเป็นบ้านบอกเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนว่ากูสิบ่เว้าติเห็นว่ากูเป็นเงืองาสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนบ่ปฏิโทมันโดดไปแล้วมันมันมากไปแล้วกูทามันอันนี้ก็มันกับบอลจังเถื่อมันไปใส่มันไปเสือมันยังยังมาฆ่าลงลงต่อหน้าต่อตากูอยู่คือไม่มีใครเป็นไรนะพูดถึงว่าไม่มีใครเป็นไรไม่มีใครผิดพลาดอะไรแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือว่ามันมันเหยียบย่ำความศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายมันเหยียบย่ำความศักดิ์เป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายคือข่อยจะมาบอก <coughs> ข่อยจะมาบอกอยู่นี่คือข่อยจะมาใส่ร้ายคนมาอะไรถ้าข่อยไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลไม่สามารถพูดได้เข้าใจบ่จอบไปแล้วจ้าสองเดือนจ้าจอบมาสองเดือนแล้วจ้าจอบมาสองเดือนแล้วจ้าไม่สามารถพูดลอยลมได้ฉันมีหลักฐานฉันมีหลักฐานทุกอย่างหลักฐานคืออย่างฉันบอกมาใส่แต่ว่ามือนึงฉันจะใส่ฉันจะใส่ถ้าคุณเชื่อฉันใส่หลายคุณมาคุยกันสิว่ามันมันเป็นเรื่องจริงมันบอกบักผู้ชายนะคอยบอกให้ออกแต่มือแรกแล้วมันบอกออกไม่ยอมออกมันบอกยอมมันบอกยอมออกจากตรงนี้ไปออกจากวงจรนี้ไปให้เขากลับมาบอกกันได้มันกลับมาได้งานบักกันนี้มันยังอยู่อยู่งานบักกันนี้มันอยู่อยู่แต่ว่าบอกว่าข่อยนั่นโฟกัสลูกข่อยเป็นหลักไผสิเป็นยังก็เปลี่ยนไปแต่ว่าลูกข่อยอยู่หม่องนี้ลูกข่อยกำลังสิใหญ่ข่อยก็สิดูแลลูกข่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็ต้องเอาใจใส่มากขึ้นชีวิตคนเรามันเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่เป็นไม่เกิดมันก็เกิดแต่เราต้องยอมรับเขาต้องยอมรับมันพี่น้องถามมาความดีความชอบก็มีตั้งแต่มาหลายสางเรากันมาเยอะครับเป็นเรื่องปกติแต่มือนึงมันอยู่จุดที่ว่าเพิ่นหรือเฮาอาจจะเป็นจุดที่ว่ามันหอดมันหอดสุดทางแต่สำหรับข่อยน่ะข่อยเต็มร้อยไปทุกอย่างข่อยบ่เคยมีแต่นิดเดียวนิดเดียวข่อยก็บ่มิ่นใจผู้ใดนิดเดียวก็ไม่หมิ่นใจใครเพราะอะไรเรารู้ว่าเออเราทำอะไรลงไปปุ๊บมันหมายถึงเรารู้อยู่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปแล้วคำตอบเราเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณยังทำอยู่คุณก็รับสิ่งที่คุณทำได้สิใช่ไหม แม่นบ่ถ้าคุณทำลงไปแล้วคุณทำลงไปในสิ่งที่คุณทำน่ะคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณรู้อยู่ว่า จิตใต้สำนึกว่าเออคุณทำตรงนี้ไปคำตอบคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคุณก็หูอยู่แม่นบ่แต่มือนี่ ฉันก็รู้ว่าฉันก็ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเดียวเป็นคนดีมาโดนหลายมืออยู่ในฉันกระจอกตรงนี้ว่า มันยังสิคงหยาบเพื่อนต่อไปบ่โอ้หยาบว่ะ หยาบหยาบแบบที่สุดในโลกถ้าเป็นฉันนี่บอกโอ้ยฉันไม่เห็นเพื่อนแบบนี้ฉันฟาวออกฉันฟาวนี้ลวด แฮงเพื่อนเป็นอันนี้เฮาเฮาแฮงอันนี้ อาศัยเพื่อนแล้วก็เอาไม่ยังเสียนบ่ ให้เกียรติยังให้เกียรติอยู่คือไม่ไม่จะไม่พูดว่าใครจะไม่พูดว่าใครแต่ว่าเราก็ยังให้เกียรติ ให้เกียรติ แม่ของลูกอยู่ที่เราไม่พูดหมดทุกอย่าง เบาอยู่นี่บ่ได้อยากเลิกกับเมียหรือบ่ได้อยากมาเบา ขายเมียหรืออย่างแต่เบาในความเป็นของถอยเพราะในมือนึงไม่ช้าก็เร็วคนต้องรู้จะไปปิดให้มันยาวไม่หรอกบ่อยมันแล้วก็แล้วไป แก้ไขกันไปที่หลังมันเกิดขึ้นแล้วรับได้ไหมแก้ได้ไหมหรือใจฉันแก้คนเดียวหรอสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำฉันแก้คนเดียวหรอ บางทีฉันก็ไม่ได้ทำฉันก็ต้องแก้จีบอก ไม่ว่าล่ะ คือใครจะบอกเขาจะของว่าณเวลานี้ ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันเข้มแข็งมามากฉันเจออะไรมาเยอะแล้วชีวิตฉันเจออะไรแต่แบบนี้ ฉันก็เลยบอกเขาเจ้าของมา ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีลูกอยู่ไม่มีใครเราก็ยังมีลูกอยู่ที่จะเอาไปแย่งคนที่เขาเอาไปแย่งคือลูกเขา เขาเอาไปแย่งคือลูกเขา ไม่มีจิตใต้สำนึกของความเป็นลูกผู้ชาย ขนาดกูไม่บุคลิกกูใช่กูยังมาดแม่นกูมึงอีกเลยเถอะกูบอกไว้ก่อน คือกูจะบอกไปไปไปแจ้งสิกูเฮ็ดยังกูมาดแม่นกูมึงอีก กูบอกไว้ก่อนนะ คันที่บอกว่า ก็เป็นย้อนของคนของเจ้าของคือว่าของเจ้าของ มึงก็หูอยู่ว่าเขาอันมีผัวอันมีอันผัวมีลูกสองคนมึงก็ยังสิมาเล่นสอยแล้วเขาตี ปาดิโท กูนั่งอยู่ทนโทอยู่กูสร้างกูไปว่าปานนี้มึงเป็นผู้ใดมึงอย่าสิมาเฮ็ดกับกูปานนี้ หมายถึงว่าอันนี้บอกเขาบอกผู้ชายบ่ได้บอกบ่ได้บอกอัน แม่อันของลูกบ่ได้ว่าแม่ของลูกคือฝ่ายก็ให้เกียรติเราให้เกียรติสุดๆแต่ ในคำว่าให้เกียรติเราก็ต้องพูดในมุมของเรา คอยคอยเป็นประสาทนะมันอยู่หลายมือแล้ว เป็นประสาทมันนี่เป็นสองเดือนแล้วคอยประสาทคอยกินไปญี่ปุ่นนี่คอยบ่ได้เฮ็ดหยังคอยจอบแต่เมีย เป็นห่วงแต่เรา คนเขาหาเรากับถ้าผู้ใดเนี่ยไม่ว่าล่ะ คันคอยเป็นเนี่ยเขาจะบ่แปลกใจเลยเพราะคอยอายุยังน้อยแม่นบ่คอยอายุยังน้อยอายุยังน้อยยังวัยรุ่นอยู่ คอยบ่สามารถมาเว้าให้เป็นร้อยๆล่มๆได้ให้ผู้เจ้าฟังดอก ถ้าคอยเว้าร้อยๆล่มๆนี่บอก คอยข้อขาดมือนี่คันคอยเว้าตัวมือตอนคอยข้อขาดคอยบอกเลยคันคอยตัวเจ้าใส่ลายคนมือเนี่ย คอยยังกับบ่เจริญคอยบอกแค่นี้ว่าถ้าถ้าคนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาพูดเท็จ พูดเท็จหรือพูดไม่จริง วันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญ แต่ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงข้าพเจ้ารวยขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า แมนบอ วันนี้ณเวลานี้ ข้าพเจ้าพูดจริง ก็เป็นความจริงแต่ถ้าอยากข้าพเจ้าพูดเท็จก็ขอให้ข้าพเจ้า ทำก็เอาตามที่ข้าพเจ้าเป็น แต่ข้าพเจ้าบอกเลยว่าข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จต่อที่ไหนและหันไปที่ไหนก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใครได้ณเวลานี้ตัวคนเดียวแล้วมีลูกอยู่ ก็เรียกเบื้องหน้าลูกกับพ่อได้อดพ่อได้การเขียวน้ำลูก ใครบอเซิร์นผู้ชายออกใครมีสิทธิ์ใจมันออกตั้งแต่มือแรกคุณ ใครมีสิทธิ์จัดการมันทุกอย่างแต่ใครไม่ทำเพราะว่าใครก็รอว่า มันจะไปเองไหมหรือว่าหรือว่าคนหรือว่าคนของเจ้าขวางนี่สิบอกมันไปบอ สิคิดน้ำบักอันนี้ตกง่ายหรือสิคิดน้ำเจ้าขวางหลดสิคิดน้ำข่อยหลดเท่านั้นหลด สิคิดน้ำข่อยหรือคือบักน้ำบักน้ำหลด ภาษาตกงานซื้อ ภาษาตกงานซื้อมันบอกไปเจ้าของตายดอก พี่ ลูกเต้าเราด่าคือเงี้ยนผี นั่งไปเหลียวมองอยู่ผี คือน้ำอยู่ผีก็คือน้ำมันยังปานนั้น โอ้ย ไปบอกแล้วว่าข่อยกับเป็นคนคนหนึ่งอะไรข่อยกับเก็บอด อดกันที่กันละข่อยก็ได้ ย่างข่อยบ้าข่อยก็บ้าอยู่ย่างข่อยเป็นเจียวเห็นข่อยเป็นเรื่องสี่ข่อยหูจักไปทุกอย่างเด้อไว้กวนเห็นข่อยปลองมองแม่นี่ข่อยก็ ทำมาค้าขายของข่อยสองมือมาจนว่ามีทุกอย่างคือมือนี่บุคลิกเป็นอย่างสี่แต่ทุกอย่างรู้จักหมด แม่สีโง่ บ้านโง่ขึ้นไม่โง่ไม่ไม่โง่วันโง่ขึ้นเก่งไปหน้าอยู่นะคนเรา เฮ็ดทุกอย่างสร้างเปลี่ยนทุกอย่างนี่เบื้องดูนี่เฮ็ดทุกอย่างสร้างเปลี่ยนทุกอย่างมากนี่ เขาได้เฮ็ดไอ้ผู้ใดอยู่ก็เฮ็ดไอ้ก็ครอบครัวไอ้ลูกกับเมียอยู่ใครสิมาขายเจ้าของตายที่อยู่สิเขาจะมาบอกแล้วล้มไอ้ ขายเจ้าของตายที่บ่มีทางแต่ข่อยระบายตอนนี้ข่อยระบายเพราะข่อยอัดอั้นแห้ง อัดอั้นมาก ข่อยบ่จัดการไผข่อยบ่ใส่อารมณ์ข่อยบ่ใส่บารมีข่อยบ่ใส่อำนาจจัดการผู้ใดดอก ข่อยบ่ทำลายร่างกายข่อยบ่เฮ็ดอย่างนี้มันเป็นสิ่งข่อยที่อยากรู้ว่าความจิตใต้สำนึกของคนเรามันมีไหมมันมีหรือเปล่า คุณมี คุณก็มีแม่คุณอยู่นี่คุณก็มีครอบครัวคุณอยู่นี่คุณก็ต้องรู้สิว่าถ้าแบบนี้แบบนี้เป็นยังไงคุณต้อง เข้าใจสิ อันนี้มึงหยาบมึงมึนอยู่นี่อยู่นี่ ไปไม่ได้กว่าขวางหูขวางตากูนี่ขวางมาหลายมือแล้ว ขวางหูขวางตากูมาหลายมือแล้ว กูคนผู้หนึ่งกันละปะพูดถึงมากก็ได้คนผู้หนึ่งก็คือคนผู้หนึ่งคือมีจิตมีใจมีอารมณ์โมโหโกรธรักโลภโกรธหลง เหมือนพระเจ้าว่าสิมา เก็บทุกอย่างเลยเบิด ไม่ใช่ทุกอย่างที่เก็บเก็บไปหมดทุกอย่างแต่วันนี้มันระเบิดแล้วก็คือ เอาตามสภาพที่ตัวเองพูดไปวันนี้พูดอะไรไปรับได้หมดทุกอย่างรับตัวเอง